เราก็พอเริ่มจะเห็นภาพลางๆของความอิสระนั้นบ้างแล้ว อย่างน้อยก็ในการต่อสู้กับไคโด เพราะคนที่มีอิสระมากที่สุด ในท้องทะเลแห่งนี้ก็คือเจ้าแห่งโจรสลัดนี่นา นี่คือคำตอบของลูปี้หลังจากที่ถูกเรลี่ถามเอาไว้ว่าเธอจะปกครองทะเลที่แข็งแกร่งนั่นได้หรอ ซึ่งคำตอบของลูปี้ในตอนนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ว่าลูปี้จะมีอิสระที่สุด ในท้องทะเลที่แสนหฤโหดอย่างแกรนด์ไลน์ได้อย่างไร เราจะเห็นความชิลระดับที่ก็ชิลเกิลของลูปี้ในร่างเกียร์ห้าหลังจากที่ผลปีศาจของเจ้าตัวตื่นขึ้นมาแล้ว แม้จะมีคู่ต่อสู้เป็นถึงระดับสี่จักรพรรดิอย่างไคโดและมีอนาคตของวาโนคุนิเป็นเดิมพัน ซึ่งก่อนหน้าที่ผลจะตื่นยังสู้กันแบบตึงๆกันอยู่เลยแต่หลังจากพลังของผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะตื่นแล้วลูปี้ก็รู้สึกคึกรู้สึกสนุกขึ้นมาเฉยเลย ที่เป็นแบบนี้ถ้าตามที่เห็นจากในมังงก็คงจะเพราะผลปีศาจที่ตื่นแล้ว ที่ทำให้เสียงหัวใจของลูปี้เต้นดังขึ้น หรือที่สุนิชาเรียกว่า เสียงกลองแห่งการปลดปล่อย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ซึ่งความหมายของเสียงที่ว่านี้จะหมายถึงอะไรก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับแล้ว ก็ทำไมเสียง ต้องเป็นแบบนั้นคงต้องรอการเปิดเผยกันต่อไปครับ แต่มันทำให้ลูปี้สนุกกับการต่อสู้และออก skill ออกท่าต่างๆ ได้อย่างเหนือ จินตนาการและเหมือนมีจังหวะในหัวใจเราจะเห็นลูปี้นับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ด้วยในตอนก่อนที่จะยัดหมัดทะลุหน้าไคโดจนร่วงลงไปกองในตอนท้าย และในจังหวะก่อนหน้านั้นผมว่าไคดักคงไม่เคยเจอใคร หรือคู่ต่อสู้คนไหนจับเอาหัวกับหางของตัวเองในร่างมังกรมาทำเป็นเชือกกระโดดอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ลูปี้ยังคงใช้คำว่ายางยืด ในท่าเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนไป ส่วนท่าที่เดือดที่สุดในตอนนี้ก็คงจะเป็นตอนที่ลูปี้ใช้ท่าคนยักษ์ย้ายยางยืดกีกัน ที่ขยายร่างเป็นคนยักษ์ย้ายแต่โดนไคโดกัดเข้าไปก่อนลูปี้เลยจับไคดามาโดดเชือกแทน ส่วนเรื่องฮาคิที่หุ้มตัวลูปี้อยู่ก็มีทั้งฮาคิเกราะ และฮาคิราชันคือถ้าไม่ได้ไคดาบอกข้อมูลพวกนี้นี่เราคงไม่รู้อะไรเลย เพราะลูปี้พี่แกจะสู้อย่างเดียว ไคโดยังบอกอีกว่าการที่ลูปี้ออก skill สู้ได้อิสระเสรีขนาดนี้ก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก คือก็ไม่ใช่แค่ไคโดหรอกครับที่เห็นเป็นอครั้งแรกคนอ่านๆอย่างเราๆที่ได้เห็นพลังของลูปี้ก็เห็นอะไรที่มันแปลกตาแบบนี้เป็นครั้งแรกเช่นกัน การที่ลูปี้ยืดมือออกมาจากตาของมังกรได้นี่คือเอาฮาหรือเอาจริง ไม่รู้แต่ไคโดร้องเฮ้ยดังมาก แถมยังชกเข้าหน้าแบบทะลุไปเลยทั้งกำปั้นทั้งแขน ยังไม่รวมช็อตอื่นๆ ที่เหมือนทีเล่นทีจริงที่ลูปี้ได้โชว์ลีลาการต่อสู้ออกมา ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ห้าผู้เฒ่าได้บอกเอาไว้ว่าผู้คนมักจะมีรอยยิ้ม หลังจากที่ได้เห็นผู้ใช้พลังของผลนี้ ซึ่งหลักฐานชั้นดีก็คงจะไม่พ้นคุณผู้อ่าน ที่ได้เห็นลูปี้สู้ในมังงตอนนี้แล้วแหละครับว่าคุณได้ยิ้มออกมาบ้างหรือไม่หาช็อตไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมผมหาช็อตโดดเชือกสุดแล้ว แม้พลังใหม่ของลูปี้จะโกงเวขนาดนี้แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็ต้องขนาดนี้แหละครับถึงจะสามารถมีหวัง ที่จะเอาชนะสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ ความอิสระเสรีที่ลูปี้อยากจะมีในท้องทะเลแห่งนี้กับเป้าหมายที่อยากจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดในตอนนี้มันเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นมาอีกระดับแล้ว ยิ่งในโมเมนตัมของการต่อสู้ที่ไคดะเริ่มเหนื่อยล้ามากเต็มทีแล้ว ทางด้านลูปี้เองก็มีหมดก็อกไปเหมือนกันแต่พลังก็กลับมาใหม่อีกครั้งแต่ไม่รู้จะอยู่ได้นานขนาดไหนคงต้องเผด็จศึกไคโดให้ได้ก่อนจะมีเหตุการณ์หรืออะไรมาขัดจังหวะอีกแต่คงไม่มีแล้วแผลมั้งนะ ในโลกของเราใบนี้มีน้อยคนนักที่จะได้ทำตามสิ่งที่ตัวเอง อยากจะทำความอิสระเสรีต่างๆมักถูกจำกัดโดยข้อจำกัดต่างๆการที่เราได้เห็นลูปี้ผจญภัยในน้องทะเลมีอิสระในการที่จะเดินเรือไปยังที่ต่างๆได้ช่วยผู้คนและอาณาจักรมากมาย ก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งของผู้อ่านและผู้ชมอย่างเราๆที่ได้ติดตามเรื่องราวการผจญภัยของลูปี้และพวกพ้องมาโดยตลอด ถ้าเราสามารถเอาความอิสระที่ลูปี้ได้สร้างขึ้นตลอดการผจญภัยนั้นมาจับใส่ขวดเก็บไว้แล้วเอามาแบ่งให้ตัวเองกับคนอื่นๆได้บ้างมันก็น่าจะดีไม่น้อยนะครับ นักรบผู้ปลดปล่อยหรืออีกสมญานามคือเทพ พระอาทิตย์นี้กับพลังที่มีชื่อของเทพเจ้ามาอยู่กับลูปี้ที่เคยมีส่วนในการปลดปล่อยผู้คนที่ทนทุกข์จากอาณาจักรต่างๆมาตลอดการผจญภัย พลังที่มีอิสระเสรีขนาดนี้ได้มาอยู่กับคนที่อยากจะมีอิสระที่สุดในท้องทะเลก็ดูจะเป็นอะไรที่เหมาะสมดีนะครับ